สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดารารัตน์ อ้นถาวรนะคะ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกนะคะ ที่โรงเรียนวัดราษฎรบำรุง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบางเลนวิทยานะคะ ภายใต้การดูแลของท่านผอ.จันทรพิมพ์รัตนเดชกำจายค่ะ ก้าวแรกที่ก้าวเข้าสู่รั้วชมพูฟ้านะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีที่ได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่นะคะ รู้สึกถึงความอบอุ่นของคณะครูที่ร่วมกันต้อนรับนะคะ แล้วก็นักเรียนที่นี่น่ารักมากเลยนะคะค่ะ ส่วนคติในการทำงานนะคะ ก็ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ช่วยท่านผู้อำนวยการนะคะ พัฒนาคุณภาพของสถานศึกษานะคะ ให้เต็มที่เต็มกำลังแล้วก็เต็มความสามารถค่ะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่จะฝากถึงคณะครูโรงเรียนบางเลนนะคะ แล้วก็ลูกๆบางเลนนะคะ ขอให้คณะครูปฏิบัติงานนะคะ ให้เต็มที่ แล้วก็ช่วยกันพัฒนานักเรียนของเรานะคะ ให้ไปสู่เป้าหมายนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันนะคะ เราก็จะพัฒนาไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผอ.ก็ชื่อจันทรพิมพ์รัตนเดชกำจายนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบางเลนวิทยา ก่อนหน้านี้นะคะ ผอ.ก็เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนบางหลวงวิทยา เป็นระยะเวลา 4 ปี แต่ปัจจุบันก็ได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้ สำหรับก้าวแรกที่เข้ามาสู่รั้วชมพูฟ้า ก็รู้สึกประทับใจ เพราะว่าเราได้รับความร่วมมือจากคุณครู แล้วก็นักเรียนเป็นอย่างดี ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับการต้อนรับก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ในส่วนของคติที่ใช้ในการทำงานนะคะ ผอ.ก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็เน้นที่ความถูกต้องและก็เหมาะสมเพื่อให้เกิด มีประโยชน์กับผู้เรียนเป็นสำคัญ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับโรงเรียนด้วย ในส่วนของส่วนที่อยากจะฝากไว้กับคุณครูนะคะ ก็คืออยากจะฝากว่าเราจะต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในรั้วแห่งเดียวกันด้วยความรักความสามัคคี แล้วก็ขอให้ช่วยที่จะพัฒนาคุณภาพทางวิชาการของเราต่อไปค่ะ